สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้เราก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ พี่น้อง จากเมื่อวานนี้สาวแพรวมา 2 ชั่วโมงก็ถือว่าหมานเติบอยู่นะคะ ก็ส่ำ 2 ชั่วโมงแล้วค่ะพี่น้อง 2-3 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่ามื้อนี้สาวแพรวก็เพิ่งมานะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้รถยางรั่วเนาะค่ะ ก็เลยคาป๋ารถแน่ ส่งลูกแน่นะคะ สาวแพรวก็เลยได้มาสวยนะคะ พี่น้อง เอามาสวยเฮาก็เอาตามสวยนี่แหละเนาะค่ะ เอาไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆ คือเก่านะคะ พี่น้อง ว่ามื้อนี้สาวแพรวสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องส่ำใดเนาะค่ะ ไปค่ะ เห็ดหน้าเขียวชุดแรกของเฮาเนาะค่ะ พี่น้อง ดอกนี้อยากเฒ่านะคะ บ่เอา เห็ดอันนี้อยากเฒ่าไวแน่จักหน่อยเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้มีฮอดแนวฮองกะต่าเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย ดอกนี้ก็บ่เอาดอกนะคะ เอาไปแป๊บเดียวก็เฒ่าค่ะเนี่ย เห็นบ่ เอาไว้เป็นเชื้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งไตไก่ค่ะพี่น้อง โอ้ เอ้า มีดไปไสน้อ บัดนี้เอามีดมา โอ้ ลืมมีดแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดบัดแรกลืมแล้วค่ะ เอามีดถิ่มแล้วพี่น้อง สาวแพรวมื้อนี้ เห็ดเผิ้งแดงค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ พี่น้อง ค่ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย อีหยังกินมันเนาะค่ะเนี่ย เหลือกระปิดกระปัด เห็ดเผิ้งแดงอีกค่ะ เห็ดก่อค่ะพี่น้อง กำลังเกิดเลยเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วนะคะ ดอกใหญ่ๆเลยบัดนี้ หันน้อยๆ จูมใหญ่ๆงามๆ เห็ดผึ้งไข่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดปวกฟานค่ะพี่น้อง มีอยู่สามดอกนะคะ บ่ทันได้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันมีหมู่บ่ เห็ดผึ้งไข่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะ หมู่เดียวกันเลยค่ะเนี่ย เห็ดก่อค่ะพี่น้อง สองดอก เห็ดผึ้งแดงค่ะพี่น้อง เห็ดก่อค่ะ เห็ดตะไคร้ค่ะพี่น้อง เห็ดตะไคร้หมู่นี่หอมอีหลีเด้อค่ะ หอม หอม หอมยั่วใจคัก เฒ่าถิ่มเบิด ใบไม้มันปกคักหลายพี่น้อง เฒ่าเลยค่ะ เห็ดถ่านช้างค่ะพี่น้อง เห็ดก่อค่ะพี่น้อง สองตุ่ม ตุ่มหนึ่งค่ะ พี่น้อง เห็ดก่อค่ะพี่น้อง สองดอก เพิ่นจ่งไว้ให้ส่ำนี้นะคะ มันมาเอาก่อน เห็ดก่อดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆงามๆเลยนะคะ เห็ดผึ้งเหลืองค่ะพี่น้อง อุ๊ย ดอกนี้เนี่ย เอาบ่ได้ซ้ำค่ะ เห็ดก่อค่ะ ยังจีหน่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าส่ำนี้กำลังแซ่บแล้วค่ะ เห็ดก่อค่ะพี่น้อง อีกสองดอกค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ สองดอกค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดก่อค่ะพี่น้อง สองดอก ดอกหนึ่งค่ะ ละโงกเหลืองค่ะ คือจะเห็นมันกือนี่พี่น้อง อีหลีค่ะ มันกินเห็ดเนาะค่ะ แย่งมันก่อน อ้าว อย่างน้อยก็เหลือหูเหลือตาเพิ่นนี่ค่ะพี่น้อง เอาสามดอกไปก่อน ย้ายหม่องเนาะค่ะพี่น้อง ทางพุ้นสั้นลงมาค่ะ บ่เป็นตาเบิ่ง เอาทางนี้เนาะค่ะ เห็ดเผิ้งขาลายค่ะพี่น้อง โอ้ มันจุ่มบักงามเลยเนาะค่ะ เห็ดผึ้งเหลืองค่ะ พ้อไปเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เห็ดก่อก็ได้ หม่องละสองดอกสามดอกไปอยู่เนาะค่ะ มันกำลังเกิดแล้วค่ะ เห็ดละโงกตูมหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดถ่านเลือดค่ะพี่น้อง เผิ้งขาคนค่ะพี่น้อง พี่น้อง เห็ดผึ้งแดงบัดนี้ค่ะ ดอกนี้เอาบ่ได้ซ้ำค่ะ ขึ้นราเนาะพี่น้อง หัวหลุดจนได้ หมู่เดียวกันเนาะค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะพี่น้อง ดอกนี้ค่ะ อยู่ดอกเดียวก้นต้นเนาะค่ะ เห็ดผึ้งแดงอันนี้ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งดอกนี้ค่ะ ยังบ่ทันได้บานเนาะค่ะ ยังถือว่าจูมอยู่ค่ะเนี่ย ให้ก็เห็ดผึ้งนกยูงละค่ะ เห็ดผึ้งซาลาเปาค่ะพี่น้อง คือเอิ้นเห็ดผึ้งซาลาเปาติค่ะ มันคือซาลาเปาเด้พี่น้อง เห็นบ่ กลมๆ นะคะ ดอกใหญ่ๆ มันสิแฮงคักกว่านี้ โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ แฮงสิคักกว่านี้ค่ะ แฮงสิคือคักกว่านี้ อันนี้มันยังดอกน้อยๆ กลมๆ อยู่นะคะ เห็ดก่อค่ะพี่น้อง เอาหลายดอกแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ดอกนี้ค่ะ ค่ะพี่น้อง บ่าวอิดก็กำลังเคลียร์อยู่เนาะค่ะ
ครับ
เอาก็จังใดก็ฝากช่องบ่าวอิดนำแน่เด้อค่ะ ชื่อหยังล่ะบ่าวอิด
พรานอิด พรานอิด พรานอิดคนมักเลาะ
เอาพรานอิดคนมักเลาะเอาซั่นค่ะ เดี๋ยวสาวแพรวขึ้นลิงก์ไว้ให้เนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปลุยต่อค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งแดง ผึ้งแดง นี่ไง เป็นจุ่มอยู่เนาะค่ะ ว้าว ยังดอกน้อยๆ อยู่ด้วยเด้อนะพี่น้อง พอดีคำเลยค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ บ่ว่าเจ้าของสิเอาเนาะค่ะ <laughs> พอดีคำมันก็พอดีคำดีแหละค่ะ ดึกเบิดเลยค่ะช่วงนี้ เพราะว่าแม่นเฮาจ่งไว้มันก็บ่ใหญ่ค่ะ เพราะว่าเฮาได้สูนมันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอ้า ใบไม้ใบนี้มันเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว ขาดบ่เจ้าอะ เห็ดผึ้งแดงนะคะ เห็ดผึ้งแดงคือเก่านะคะ ตัดออกหลายๆ โลดพี่น้อง บ่ต้องเสียดายค่ะ เบิ่งดอกนี้ค่ะ เบิ่งขากับดอก สมดุลกันคักเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ พออยู่ค่ะพี่น้อง จุ่มใหญ่ๆ งามๆ เลยค่ะ เห็ดก่อเนี่ย นี่ค่ะ หมู่มันอีกดอกหนึ่งนะพี่น้อง พอแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าบานเนาะค่ะ มึงนี่ บานนี้จากเบิด สาวแพรวบ่ขึ้นเทิงอีกเทื่อนะคะ สาวแพรวมีแต่หาอยู่ช่วงล่างค่ะพี่น้อง นี่บานเบิดเลยค่ะ ลงมาบัดนี้ มันเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเห็ดผึ้งแดง แจมดอกหนึ่งแล้วค่ะ เห็ดละโงกสองตูมค่ะพี่น้อง งามๆ เลยนะคะ เห็ดถ่านช้างค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง มื้อนี้สาวแพรวก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอยู่เนาะค่ะ เต็มกะต่าหมอกอกเลยค่ะ ก็สิเป็นเห็ดรวมหลายๆอย่างแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มีเห็ดละโงก เห็ดผึ้งแดง อันนี้ก็เห็ดถ่านช้างเนาะค่ะ เห็ดก่อกำลังออกนะคะพี่น้อง ก็มีแต่ดอกงามๆแล้วค่ะ เห็ดละโงกก็เริ่มวายแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย เฮ้ย สาวแพรวย่างดันเขามา เมื่อยคักค่ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องหลายเติบอยู่เนาะค่ะ เต็มกะต่าแล้วค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ